สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาบักแตงครับ ผมพามาซื้อบักแตง มารับบักแตงไปขาย มารับอยู่อำเภอบ้านกวดครับ ขึ้นชื่อว่าอำเภอที่ ใกล้ชายแดนเขตอันตรายสมัยก่อนอันตรายเลย อยู่ร้านเพิ่นก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ สะดวกสบายมาเอาน้ำเพิ่นประจำ บักแตงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบักแตง ขึ้นรถแล้ว อ้าวมื้อแลงเจอกันที่ตลาดหนองสิม
ในเอกคาตมอค่ะ
โฆษณาขายแตงให้น้ำเนี่ย
ค่ะตมอไหมคะ อันนี้ก็กินและเทอาซาวที่ไม่ได้สองค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาขายบักแตงอยู่ตลาดหนองสิม คุณ เอ่อ <laughs> ผู้ช่วย <laughs> ผู้มาขายแตงซอย <laughs> กุ้งจิงรถแห่ดาราประจำหมู่บ้านมาขายแตงซอย กำลัง เอิ้นคนมาซื้อเอิ้นลูกค้ามาซื้ออยู่พุ่น แตงลูกงามๆครับมื้อนี้ไปรับแตงมาใหม่ รับแตงมาจาก อำเภอบ้านกวดมื้อเช้าแตงงามๆ
ได้ค่ะเจ๊
ถ้าไม่หวานทำไงอ่ะ
หอมแก้ม
ให้หอมแก้ม
คุณกุ้งจิงรถแห่เพิ่นเขิน <laughs> เพิ่นกำลังโฆษณาขายแตง
เอ๊ะ อาย
แตงลูกงามๆ
เคาะยังไงอ่ะ
หญิง
เลือกให้เพิ่นไหมเถอะ
ขอให้ลูกค้าหน่อยสิ
เคาะยังไง
ขอยังไง
อ่ะกุ้งจิงกุ้งจิงเลือกให้ลูกค้าหน่อย
เอออันไหนอันไหนลูกใหญ่อันไหนลูกเล็ก
เออเดี๋ยว
อันนี้เล็กเหรอ
คนหลายครับ
เล็กกว่านี้เหรอ
คนหลาย
ใช่เหรอแล้วทำไมมันแพงกว่านี้
นี่ขายไปหลายเลยครับตอนแรกว่างเต็มโตเลยนี่ขายไป
ลูกเล็กจะแพงกว่าโอ้ยตายแล้วงั้นหมอลูกใหญ่เถอะงั้นนะ
ตลาดหนองสิมก็ใหญ่กันครับ ข้างหูก็หลาย
แล้วพอยังไง
อันนี้ก็หลาย
แน่นๆเอาลูกไหนคะ
ตัวนี้ ข้างหูก็หลายครับผมจะว่าได้ย่างไป นี่ก็ถือคือข้อมเหมือนกันครับ ตลาดนี้ ลูกค้าหลายเหมือนกัน
ลาเป็ดจ้าลาเป็ดจ้า
คุณกุ้งจิงคุณกำลังเอ็นลูกค้าอยู่
ไม่มีลาบเป็ดแล้ว
ขายดีครับแตง มื้อนี้ขายดีกันบกลงหลายแล้ว
รายการอาหารตัวเองก่อนสิ
นี่เอลาเป็ดจ้า
แค่นี้ไหนลาบเป็ด ไหนล่ะ พ่อค้าบอกไม่มีลาบเป็ด
คุณกุ้งจิงคุณกำลังแนะนำลูกค้าอยู่ครับ
อ๋อปลาป้อง
มีไหมลาบเป็ดลองไปดูที่ไปขายหมดแล้วเหรอ
แฟนคลับอุ๋งอิ๋ง <laughs> เพิ่นชื่อเสียงโด่งดังครับอุ๋งอิ๋งนี่เป็นขวัญใจตำบลเลยล่ะ อืมเพิ่นมีการได้ไปเล่นบนเวทีหลายเวทีแล้วนี่
เอา ขายแตงโมจังไหนว่าลาบเป็ดเด้อ
ขายดีดีครับแตงแตงเอามาเต็มเต็มโต๊ะ ขายลงไปใกล้สิเบิดแล้วนี่ คนหลายครับมื้อนี้คนหลาย ขายของดีดีตลาดหนองสิม เพิ่นสิมีวันหยังก็เฒ่าตลาดหนองสิมวันหยังก็
วัน ศุกร์วันอาทิตย์
วันศุกร์วันอาทิตย์
วันพุธ วันอังคาร
อังคารพุธศุกร์อาทิตย์
อังคาร
บัดนี้คันอยู่ตลาดบ้านนาก็ เพิ่นลูกค้าเพิ่นยิ้ม ยิ้มให้บ๊ายบายกัน เอ่อ อยู่ตลาดบ้านนาก็มีวันจันทร์บ่ วันจันทร์
จันทร์เสาร์
วันจันทร์วันเสาร์จันทร์พฤหัสเสาร์อยู่บ้านนาถาวร
พฤหัส อ่ามีลูกค้าสั่งแตงโมเอาไปส่ง
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปส่งแตงโมแล้วลูกค้าเพิ่นสั่งแตงโม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับเด้อ
มามาจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาเลยค่ะ สกอนนะคะ
เฮ้ยใส่กรอกจังไหนแตงโม